วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะโชว์ Xpeng P7 Plus นะครับ ผมเคย test Xpeng P7 ธรรมดานะครับ ได้ขับ 1,000 กิโลเมตรได้ test อะไรตั้งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนรุ่นเก่ามันก็ไม่ใช่จะดีมากนะครับ มันชาร์จช้าแล้วก็มันก็กินไฟเยอะแล้วมันก็ โอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับโอเค เราไม่มีโอกาส test นะแต่ว่าผมจะโชว์ภายในนะครับ มันโคตรเลิศนะ ถ้าคุณเคยเห็นภายในของ X9 นะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค อันนี้มันไม่มี frunk นะครับ แต่ว่ารถเนี่ยครับมันเป็นตั้ง 505เซนติเมตร แล้วก็Wheelbase นี่ 3 เมตรนะครับ เขาบอกว่า มันช่วงล่างมันดีมากเลยนะ สบายคงจะผมไม่รู้นะ อาจจะดีเหมือนรถเบนซ์รถเยอรมันรถ BM นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่นะครับ ก็มีอ๋ออันนี้มันเป็น GB Charge Port นะครับ เนี่ยของจีนนะ อันนี้เป็นสเปคจีนนะครับ มันจะมีตัวหนังสือจีนนะครับหรือว่าเนี่ย มีกล้องสองอันนะครับ มันคงจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นพยายามเป็นสองแบบ focal length นะครับ นี่เป็นของ ADAS แล้วก็มีกล้องถอยหลังข้างหลังนี่นะครับ ที่ข้างหลังนี่ก็ดีนะครับ แล้วก็มีฝาไว้ของเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นrear wheel drive นะเขายังไม่ได้ ประกาศว่าจะมี all wheel drive นะครับ มันเป็น 74.9 กิโลวัตต์เอาแล้วก็นี่เป็น 5C แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จ 10 ถึง 80%ใช้เวลาแค่ 12 นาทีนะครับ ก็คงจะเป็นสัก 400 กิโลวัตต์นะครับ โคตรเร็วนะนะ แล้วก็มี 12 โวลต์ข้างหลังนี่ครับ มีข้างหน้านะครับ มีตะขอไว้ของนะ มีซับวูฟอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีไฟ 2 ที่นะครับ โอเค ปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่นะ ก็มีที่โอเคนะเนี่ย เราต้อง test ดูนะ ที่โอเค ผม 173เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะปรับเบาะขึ้นได้ครับ โอเค ถ้าเราปรับขึ้นสูงสุดนะ มันจะมีที่มากสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรานั่งอย่างนี้นะ โอเค มันก็ยังมีที่เว้นได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มเอนนะครับ มันจะเข้าไปในหลุม หรือว่าจะอธิบายยังไงมันเริ่มแคบไหมนะ โอเค เอนมากสุด มันกลายเป็นที่น้อยลงที่นี่นะครับ แต่ว่าก็เกือบจะนอนแล้วนะนอนสบายเลยนะครับ แต่ว่าภายในนี่นะมันโคตรเลิศเลยนะครับ มันนุ่ม แล้วก็ดูไฮโซดูพรีเมียมนะครับ มันไม่ดู cheap นะขนาดตะขอนี่ครับ รู้สึกมันเย็นๆมันรู้สึกมันเป็น อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตะขอ พลาสติกนะครับ เขาใช้เหล็กนะครับ เขาทำภายในให้มันโคตรดีแล้วก็ขนาดโต๊ะนี่นะ อย่างนี้เลยนะครับ เหมือน X9 เลยเดี๋ยวนี้ฮะ ว้าว แล้วก็ โอเค มีที่ปรับ แอร์นะครับ มีจอ อันนี้นะครับจะปรับแอร์หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามีอาจจะมีแอปอย่างอื่นนะครับ มี USB-C อันหนึ่งที่นี่นะครับ แล้วก็อันนี้มีที่ไว้ แขนนะครับ ที่วางแขน แล้วก็มีที่ไว้แก้ว แล้วก็มีที่ไว้มือถือ 2 อัน แต่ว่าไม่มี ski opening นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเอนได้นะครับ ก็สบายดีนะ เบาะนี่นะ โอเค เป็น synthetic leather แต่ว่า มันก็ รู้สึกนุ่มสบายมากเลยนะ ตอนคุณจับหรือว่าคุณนั่งที่นี่นะ เหมือน X9 แล้วนะถ้าคุณเคยอยู่ใน X9 คุณก็รู้นะว่ามันจะต้องเป็นดีขนาดนี้ก็ดีเลิศเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี glass roof มันทำแบบ diffuse ไม่ได้นะครับ glass roof มันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ว่ามันก็มี block infrared นะครับกับความร้อนนะครับ แล้วกระจกที่นี่ก็ไม่ใช่เป็น 2 ชั้นนะครับ ธรรมดาแต่ว่ากระจกข้างหลังนี่มันจะมืดกว่าข้างหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มี soft close นะครับ เป็นธรรมดา แล้วก็มี NFC ที่นี่นะครับ แล้วก็มันก็ปรับได้ แต่ว่า memory นี่มันคงจะอยู่ในจอนะครับ เหมือน Xpeng คันอื่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มี lumbar นะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มี front เราไม่ต้องดูข้างหน้านะครับ แล้วก็เข้าไป sending data to China ก็ สบายดีนะ เนี่ย แบบเขาดีไซน์ให้มันงามดีนะครับลำโพงกับภายในทุกอย่างนะครับ กับ Xpeng เนี่ย ฮะเลิศดีนะ แล้วก็ที่นี่ก็มี charging pad 2 อันนะครับ แล้วก็มี cooling นะ เหมาะสำหรับ iPhone แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีที่ไว้ ของแล้วก็มี USB A 1 อัน USB C อันหนึ่งแล้วก็มี 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ ถ้าจะเปลี่ยนน้ำหอมนะครับ เขาเอาไว้ในนี้นะสามอันนะอยู่ในนี่นะ ก็ดีง่ายดีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนน้ำหอมมา ส่วนใหญ่ในคันอื่นนะครับ มันจะอยู่ที่อื่นเอ้ยเดี๋ยว มันจะอยู่ใต้ใต้อย่างเงี้ยแบบยากมากเลยนะนี่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยก็ดีเนี่ยอันนี้ก็ ตอนผมลอง สไลด์นะครับ มันไม่สลิปเลยนะ มัน บางคันเนี่ยนะ มันจะแบบลื่นไปนะอันนี้พอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่เป็น haptic
我在。
หุนี่ฮาว โอเค แล้วก็ มันเป็นปุ่มธรรมดา มันไม่ได้เป็น haptic shit โอ้เนี่ยโอเค โอเค360ก็ดีนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ไอ้พวกเนี้ยสต็อกอะไรมันรู้สึกดีนะครับ มันไม่ได้รู้สึก cheap นะครับ ว้าว แบบภายในนี่นะของ Xpeng นี่แหละมัน เฮ้ย ผมว่ามันโคตรดีเลยนะ ประทับใจมากนะครับ แล้วกระจกนะครับ คุณเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นกล้องหรือว่าให้มันเป็นกระจกธรรมดานะครับ ก็ดีนะผมก็ จะชอบเลือกได้ว่าโอเคบางทีต้องการกระจกบางทีถ้ามันเต็มข้างหลังเราก็ใช้กล้องก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ก็มีที่เพียบแล้วนะครับ รถมันกว้างโอเคมัน ข้างหลังมันอาจจะแคบหน่อยแต่ว่าข้างหน้านี่สำหรับคนที่ขายาวนี่เป็นไรนะครับ โอเค ตัวนี้คุณก็ได้เห็น Xpeng P7 Plus นะครับ ถ้าคุณเคยเห็นวิดีโอที่ผม test Xpeng P7 ที่นอร์เวย์ อันนั้นมันรู้สึกมันก๊องแก๊งหน่อย มันไม่ค่อยดี มันกินไฟเยอะหน่อย แต่ว่าคันนี้นี่มันน่าจะดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าคุณรู้จัก Xpeng G6 นะครับ แล้วก็ X9 ที่โน่นนะครับ ก็ ตอนนี้เทคโนโลยีของ Xpeng มันดีขึ้นนะ คันนี้มันน่าจะกินไฟน้อยนะครับ วิ่งได้ไกล น่าจะ test 1,000 กิโลเมตรกับอย่างอื่นนะครับ ว่ามันดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้า Thai แต่ว่า ถ้าหลายคนเขาสนใจ Xpeng เขาก็จะ อาจจะเริ่มขายที่เมือง Thai นะครับ คุณอยากจะได้ไหม อย่างนี้นะครับ ที่เมือง Thai นะ ผมว่ามัน เลิศนะครับ ถ้าเทียบกับ P7 เก่านะครับ P7 Plus นี่มันโอ้ดีมากนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูไปเลยนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ